ส่วนกีฬาบริดจ์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยชิงถ้วยพระราชทานก็ปิดฉากลงแล้วที่จังหวัดปทุมธานีครับ สมาคมกีฬาบริดจ์แห่งประเทศไทยจัดการแข่งขันกีฬาบริดจ์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี มีนักกีฬาบริดจ์เยาวชนจากทั่วประเทศเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน ส่วนผลการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศประเภทบริดจ์รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปีดิวิชั่นหนึ่งเหรียญทองพร้อมถ้วยพระราชทาน ได้แก่สงกรานต์โอนลูกกล้วยและรัชนนท์คัมปโน จากโรงเรียนบ้านไร่สามสี จังหวัดสระแก้วครับ ประเภทบริดจ์ รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปีดิวิชั่นหนึ่งเหรียญทองได้แก่อนุรักษ์บุญอาสาและประกรณ์เกียรติหยาดน้ำจากโรงเรียนมหาชนะชัยวิทยาคม จังหวัดยโสธรบริดจ์รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีดิวิชั่นหนึ่งเหรียญทองเป็นของอนุพงษ์รักเสนและธนวัฒน์หลักแหลมจากโรงเรียนสังคมวิทยาจังหวัดหนองคายครับ